พี่ออนคุณออนมิวซี่ก็ยังอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับคุณออนนะครับยังจอดฟังอยู่นะครับ <laughs> ขอบคุณคุณออนยังจอดฟังอยู่นะครับขอบคุณนะครับ หมูทองสวัสดีมานะคะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณนะครับคุณออนบิวตี้นะครับ คุณปูก็สวัสดีคุณออนมานะครับหมูทองก็สวัสดีพี่สุดมานะครับ บิ๊กนอนนาสวัสดีคุณบิ๊กนอนนามานะครับน้องบิ๊กนอนนามานะครับขอบคุณนะครับบิ๊กนอนนามานะครับ ขอบคุณนะครับน้องบิ๊กนอนนานะครับ <coughs> หมูทองแล้วสามสิบเจ็ดนะครับขอบคุณนะครับแม่ปูก็ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มาน้องบิ๊กก็สวัสดีคุณหมูทองมานะครับ ถ้าคอมเมนต์ไหนอ่านไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณบิ๊กสวัสดีคุณนะครับคุณบิ๊กก็สวัสดีพี่ออนน้องออนมานะครับแม่นอนกินสวัสดีหมูพี่หมูทองมานะครับหมูทองก็สวัสดีคุณบิ๊กมานะครับ <coughs> บิ๊กนอนนาก็เริ่มสามสิบเก้านะครับ เนียนกับพ่อบ้านสวัสดีค่ะลำบากพอสมัยกระทั่งลำบากใจกับการไปบ้านเนียนไม่ต้องไปนะคะไปคือเก่านั่นแหละ <laughs> อย่าบอกสั่นหลาย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับพูดบ่อยๆโอเคนะครับจัดไปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อย่าซีเรียสหาเรื่องว่าคุณแน่นอย่าซีเรียส <laughs> หาเรื่องว่าชื่อนี่แหละ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจอย่าเรียกก็สวัสดีครับอย่าเรียกมาแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะถ้าอ่านไม่ทันก็ต้องขออภัยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับหมูทองก็สวัสดีคุณเนียนมาที่บ้านเลี้ยงเป็ดนะสวัสดีคุณยาเล็กมานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่สุก็สวัสดีคุณบิ๊กมานะครับ ยายเล็กสวัสดีน้องแมวนะครับหมูทองสวัสดียายเล็กมานะครับ คุณบิ๊กก็สวัสดีคุณพิสุทธิ์มานะครับแมวนอนกินก็สวัสดีคุณยายเล็กมานะครับพิสุทธิ์ก็สวัสดีคุณบิ๊กมานะครับยายเล็กก็สวัสดีเรียบสี่สี่นะครับ หมูทองก็สวัสดีคุณแนวไทยบ้านเลี้ยงเป็ดมานะครับบิ๊กก็สวัสดีคุณยายเล็กมานะครับแม่ปูก็สวัสดียายเล็กนะครับอ่านไม่ทันต้องขออภัยนะครับ พี่สุก็สวัสดียายเล็กมานะครับหมูทองก็หัวใจติดกอดยายเล็กก็สวัสดีคุณหมูทองมานะครับ ยายเล็กก็สวัสดีคุณหมูทองมานะครับคุณทยาก็หัวใจกกอดมานะครับ ยายเล็กแอดยูทูบ ยายเล็กสามสิบสอง สนธยา ขอบคุณนะครับบิ๊กนานาสวัสดีพี่สนธยามานะครับ บิ๊กนานาสวัสดีพี่สนธยามานะหมูทองก็สวัสดีคุณสนธยามานะครับ โอเคนะครับสุขคนทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆ <coughs>